หลังจากที่เราได้เห็นถึงความสำคัญอันลึกซึ้งของผ้าบาติกในชุมชนเกาะเกร็ดแล้ว ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจของงานศิลปะชิ้นนี้ นั่นคือ ลวดลาย ลวดลายบนผ้าบาติกของเกาะเกร็ดนั้นมีความพิเศษอย่างยิ่ง เพราะแต่ละลายไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงามที่ปรากฏบนผืนผ้าเท่านั้น แต่มันคือบทสะท้อนที่ลึกซึ้งถึงวัฒนธรรม ความเชื่อ และวิถีชีวิตของพี่น้องชาวมุสลิมที่นี่ ทุกเส้นสาย ทุกองค์ประกอบ ล้วนแฝงไปด้วยเรื่องราวและความหมายอันเป็นเอกลักษณ์ ที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น อย่างประณีตและบรรจง มาดูกันว่าลวดลายเหล่านี้บอกเล่าอะไรกับเราบ้าง และมีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนอย่างไร สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในลวดลายบาติกของเกาะเกร็ด คือการนำเอาธรรมชาติรอบตัวมาเป็นแรงบันดาลใจครับ ด้วยความที่เกาะเกร็ดเป็นชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์และสัตว์น้ำ เราจึงมักเห็นลวดลายที่จำลองมาจากธรรมชาติที่คุ้นเคย เช่น ลายดอกบัวที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ การเจริญงอกงาม และสิริมงคลตามความเชื่อ ลายดอกพุดตาลที่แสดงถึงความงดงาม ความอ่อนช้อย และความเป็นสิริมงคล หรือแม้กระทั่ง ลายปลาที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำและความอุดมสมบูรณ์ ลวดลายเหล่านี้ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังสื่อถึงความเชื่อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความสงบสุข และความผูกพันกับธรรมชาติ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตในชุมชนแห่งนี้ ช่างฝีมือได้บรรจงสร้างสรรค์แต่ละลายออกมาอย่างปราณีตและละเอียดอ่อน จนผ้าแต่ละผืนกลายเป็นผืนผ้าที่บอกเล่าเรื่องราวของธรรมชาติได้อย่างมีชีวิตชีวา เปรียบเสมือนการนำธรรมชาติมาไว้บนผืนผ้าอย่างน่าอัศจรรย์ นอกเหนือจากธรรมชาติแล้ว ลวดลายบาติกของเกาะเกร็ดยังได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมและศิลปะอิสลามที่พบเห็นได้ทั่วไปในชุมชน เราจะสังเกตเห็นลวดลายที่จำลองมาจากส่วนต่างๆของมัสยิด ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิม เช่น ลวดลายจากช่องลม ระเบียง หรือแม้แต่กระเบื้องตกแต่งที่งดงาม นอกจากนี้ยังมีลวดลายเรขาคณิตแบบอิสลาม ที่มีความซับซ้อนและสมมาตร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะอิสลาม ลวดลายเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องประดับบนผืนผ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงเอกภาพ ความเป็นระเบียบ และความสงบสุข ซึ่งเป็นค่านิยมหลักในวัฒนธรรมอิสลาม ผ้าบาติกแต่ละผืนจึงไม่เพียงเป็นงานศิลปะเท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อกลางที่ถ่ายทอดความเชื่อและวิถีชีวิตของชุมชนมุสลิมเกาะเกร็ดได้อย่างลึกซึ้งและงดงาม และอีกหนึ่งลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดโดยเฉพาะ นั่นคือ ลวดลายเจดีย์เอียง หรือเจดีย์มูเตา เจดีย์แห่งนี้มีความโดดเด่นและเป็นที่จดจำด้วยรูปทรงที่เอียงลงสู่แม่น้ำ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของสายน้ำที่รุนแรง ทำให้เจดีย์แห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเกาะเกร็ดอย่างแท้จริง และช่างฝีมือก็ได้นำเอาความโดดเด่นนี้มาถ่ายทอดลงบนผืนผ้าบาติก เพื่อสื่อถึงความผูกพันกับเกาะเกร็ด และความงามที่เกิดจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผ้าบาติกของเกาะเกร็ดมีคุณค่าและไม่เหมือนใคร